ผมบอกเลยคนส่วนใหญ่เนี่ยทำขายของทำธุรกิจ ทำไม่เป็น
จริงค่ะ
ผมกล้าพูดคำนี้เลยอย่าไปคิดว่าเขาทำมาก่อนแล้วเขาจะเก่งไม่เลย ผมทำแล้วผมมีผลลัพธ์ไง สร้างธุรกิจพันล้านขึ้นมา ด้วยน้ำมือตัวเองภายในเวลาไม่นานเพราะอะไร มันมีองค์ประกอบเยอะแค่ข้อหนึ่งคือมันมีออนไลน์มาช่วย
อืม
คือผมแบบเพื่อเนื่องจากขี้เกียจมาก การขี้เกียจมันต้องหาพลังทวี คนที่มันขี้เกียจมันต้องหาอะไรที่มาทุ่นแรงเขา มาทำให้น้ำแรงของเขาเนี่ยมันทำหนึ่งแล้วได้ร้อยทำหนึ่งแล้วได้พัน มันมีวิธีเดียวเท่านั้นมันต้องเป็นดิจิตอล มันจะต้องเป็นออนไลน์นะครับ
อืม
แล้วคุณจะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นออนไลน์ให้เยอะที่สุด เป็นดิจิตอลให้เยอะที่สุด ข้อหนึ่งนะครับ อยากจะให้ขั้นตอนแรกนะ เวลาทุกคนจะขายของอะไรก็ตาม ทุกคนจะชอบถามคำนี้ขายของอะไรดี
อืม
เป็นคำถามที่ผิดนะ เป็นคำถามที่ผิดแต่เดี๋ยวจะบอกค่อยบอก แต่ถ้าได้ตอบให้เลยนะ จะขายของอะไรดีนะ ขายของที่มันเป็นดิจิตอลให้มากที่สุด ในทุกกระบวนการ ธุรกิจนี่มันจะมีกระบวนการใหญ่ๆอยู่ 4 ขั้นตอนใช่ไหมการผลิตใช่ไหมการผลิต การ ดำเนินการ การ delivery distribution delivery คือการส่งของให้ลูกค้า แล้วก็ marketing 4 อย่างใหญ่ๆนะครับ4อย่างการตลาด แล้วคุณคิดดูนะ ถ้าแต่ละกระบวนการนี้มันเหนื่อย มันยาก มันเป็นการทำการใช้เวลานาน มันเป็น physical มันเป็น physical product หรือสินค้าที่มันจับต้องได้ มันจะใช้เวลานาน
อืม
การผลิตสมมติผลิตเสื้อผ้ายกตัวอย่างการผลิตเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่มันก็จะออกดีไซน์ กว่าจะผลิตได้แม่งออกแบบโน่นนี่ต้องมาผ่านดีไซเนอร์ต้องไปโน่นนี่โอ้โห กว่าจะบอกเป็นเสื้อผ้ากว่ากูจะได้ขาย กว่ากูจะได้ขายต้อง distribution อีกนะ ต้องส่งไปไอ้นั่นอีกนะ แล้วการตลาดmarketing แล้วก็ administration ก็ต้องมี admin เดินแล้ว โอ้โหกว่าจะได้เกือบจะได้
อืม
กว่าตรงนี้ไปถึงหน้าร้าน 1 ปีนะครับ1ปี อย่างนี้ถึงเร็ว ถึงว่าเร็วแล้วนะ จากดีไซน์หัวดีไซเนอร์ไปถึงนี้ผมได้ข้อมูลจากซาร่านะครับซาร่า1ปีถือว่าเร็วมากสำหรับซาร่าซาร่านี่อ๋อไม่ใช่ซาร่านี่ตัดกระบวนการทุกอย่างเหลือ 3 เดือน
อ
นะครับถึง 3 เดือนเพราะว่าเจ้าของซาร่าชื่อว่าออแมนซิโอออเทกา
ืม
เขาเป็นคนผมชอบมากเลยคนนี้ เขาเคยรวยที่สุดในโลกอยู่ 3 นาทีนะครับเขาอยู่ 3 นาทีคือสต็อก Microsoft บิลเกตลงไปแล้วก็เขาขึ้นมา
อ
อยู่ 3 นาทีเป็นคนรวยที่สุดในโลก
ื ม
ออแมนซิโอออเทกาเขาบอกว่าเขาต้องการการความเร็วคือการความเร็วคือ การที่ทำให้เขาชนะในการตลาด เพราะฉะนั้นเขาย่อทุกอย่างเหลือ3เดือน แต่ผมจะบอกย่อทุกอย่างให้เหลือ 3 ชั่วโมง ถ้าคุณทำย่อขั้นแรกคุณจะต้องทำ production ใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าคุณไปเรียน แต่อย่าเพิ่งจดนะ เพราะขั้นนี้เป็นสี่ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ผิด เวลาคุณไปเรียนพวก MBA ตอนนี้แม่งก็ยังสอนแบบนี้อยู่เลยนะ
อืม
คือเขาจะต้องอะไร production production มาก่อน ก็คือต้องผลิตก่อนนะจ๊ะผลิตก่อนนะจ๊ะ
อืม
ต้องมีของก่อนนะจ๊ะถึงจะขายได้นะ นี่มันเป็นความตรรกะเก่าแล้วนะครับ ผลิตก่อนแล้วขายได้เพราะแล้วเป็นไงอ่ะ เจ๊ง มีของอยู่เต็มโกดัง ผลิตเสร็จไม่รู้จะมีใครขายหรือเปล่าต้องมานั่งโน้มน้าวเขาให้ซื้อ
ใช่
โน้มน้าวให้ซื้อคราวนี้พอซื้อเฮ้ยชิบหายกูจอของยังไม่ถึงหน้าร้านเอากูต้องส่งแล้วคราวนี้ใช้เวลาอีก3 เดือนคนแม่งหมดความตายอยากไม่อยากได้แล้วนะครับแล้วก็แอดมินก็อยู่ในนั้นอยู่แถวๆนั้นอยู่ประมาณนั้นแหละเวลาคุณเรียนแอดมินนะนั่นคือเวลาคุณไปเรียน
อืม
MBA
อื
MBA ก็คือ
ม
Business Administration นะ Master of Business Administration
อืม
ก็เขาก็ให้คุณมาเป็นแอดมินนั่นแหละพูดง่ายๆแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่พวกประเภทที่ว่าเป็นผู้บริหารรับจ้างอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้เป็นคนที่ก่อตั้งธุรกิจ
อืม
คราวนี้เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดเลยคุณนะขายออนไลน์ทำทุกอย่างใน4ขั้นตอนเนี้ยให้มันเป็นดิจิตอลให้มากที่สุด เพราะไอ้ physical นี่มันจะช้าโลก physical มันจะโลก physical คือโลกที่จับต้องได้ทั้งหลายแหละ
กายภาพ
มันช้าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น4ขั้นตอนจะต้องทำให้มันเป็นง่ายที่สุดดิจิตอลง่ายสุดแปลว่ายกตัวอย่าง Production ก็เป็นดิจิตอลอีก
อืม
ทำสินค้ามาไม่เป็นดิจิตอล แปลว่าการส่งได้เลย ไม่ส่งในโลกที่ไหนไม่ต้องมานั่งชิปปิ้งไม่ต้องมานั่งใส่เรือใส่อะไร
ได้
ไปได้เลยนะครับแล้วอันที่3ก็คือ marketing ในออนไลน์การตลาดในออนไลน์เร็วที่สุดทำโปสเตอร์ทีแม่ง2ชั่วโมงเสร็จฟึบเขียนคำขายได้เลยหรือไม่ก็ทำไลฟ์แบบนี้ก็ marketing ไง
อืม
ทำไลฟ์แบบนี้ก็ขายได้เลยภายใน1ชั่วโมงก็โหผมไลฟ์ทีชั่วโมงเป็นล้านนะครับทุกคนหลายล้านก็ยังมีนะครับแล้วแต่ไลฟ์แบบหลักแสนก็มีหลักล้านก็มีหลัก4ล้านสูงสุดเคยได้หลัก1ไลฟ์30นาที4ล้าน
ว้าว
เจ๋งไหม โคตรเจ๋งอ่ะแล้วก็แบบ ผมทำมากี่ปีแล้ววะ ทำมาแบบตั้งแต่ Facebook มันเริ่มมีไลฟ์แบบก็น่าจะ 6-7 ปีแล้วอ่ะก็ คุณคิดดูไม่ถึงพันล้านได้ไงเรานั่งอยู่เฉยเงินก็เข้าตลอดเวลาอะไรเงี้ยเจ๋งไหมอ่ะอยากได้แบบนั้นไหม
เจ๋งมาก อยาก
อยากได้ต้องทำแบบนี้เท่านั้นคุณต้องขี้เกียจเป็นเข้าใจว่าคนขี้เกียจเป็นเท่านั้นถึงจะคิดอะไรแบบนี้ได้คนขี้เกียจเป็นมันจะไม่ยอมไปทำหรอกอะไรที่แม่งเหนื่อยๆมันไม่ยอมมันเกลียด
จริง
มันเกลียดมากๆมันก็ถึงได้คือใช้คำว่าขี้เกียจไงเป็นเรื่องดีนะผมบอกด้วยคำว่าขี้เกียจเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีถ้าคุณใช้มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำทุ่นแรงคุณเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมหรือดีกว่าจริงๆมันจะมีโอกาสได้ผลลัพธ์ดีกว่าด้วยเพราะคุณใช้สมองมากกว่า
อืม
แล้วมันจะใช้ creativity หรือความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นห้ามดูถูกคำว่าขี้เกียจมนุษย์ทุกคนขี้เกียจหมดนี่หนังสือเล่มใหม่เพิ่งผ่านออกมานะหนังสือเล่มหนึ่งดีมากเลยหนังสือชื่อว่า Work Smarter Not Harder หนังสือเล่มใหม่ของคนที่มันเป็น genius อ่ะมันเขาบอกหรือก็คือทำงานฉลาดขึ้นแต่อย่างหนักขึ้น เขาพูดถึงเลย laziness principle หลักการแห่งความขี้เกียจแม่งบทแรกเลยมนุษย์ทุกคนไม่ต้องปฏิเสธขี้เกียจหมด
อืม
แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ความขี้เกียจเขายังไงบางคนใช้ความขี้เกียจงอมืองอเท้าบางคนใช้ความขี้เกียจความคิดสร้างสรรค์
อ
เพื่อื
ม
สร้างความยิ่งใหญ่มาความก้าวหน้าของโลกมันเกิดจากมนุษย์ที่ขี้เกียจคนประเภทหลังคนที่ขี้เกียจแต่ความคิดสร้างสรรค์มันขี้เกียจเดินมันเลยสร้างรถ
อืม
มันขี้เกียจสร้างรถมันเลยสร้างเครื่องบินนะมันขี้เกียจโทรมันก็เลยใช้อะไรอะมือถือใช้อินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามทุกอย่างเป็นอย่างนั้นหมดขี้เกียจส่งจดหมายเลยมีอีเมล
อืม
เข้าใจไหมมนุษย์มัน ความขี้เกียจมันทำให้เกิดความก้าวหน้าในโลกนี้
อืม
แต่พวกตะบี้ตะบันพวกถึกควายทุยทั้งหลายแหละมันไม่เคยสร้างความในมันเน้นอย่างเดียวคือกูไม่ใช่สมอง จริงๆเนี่ยคนเหล่านั้นขี้เกียจกว่านะไอ้พวกถึกควายคุยขี้เกียจกว่าทำไมผู้ถึกควายทุยเนี่ยมันขี้เกียจ
สร้างสรรค์
ขี้เกียจคิดหัวสมองมันขี้เกียจมากเลย
ใช่
ใช่
หัวสมองขี้เกียจมากแต่มันคิดว่าขยะเนี่ยไม่ต้องถึกควายทุยไงถึกควายทุยแล้วก็
อืม ใช้แรงงาน
แล้วมันก็คือร่างกายของเรามันอะไรมัน burn out ไงมัน burn out มันก็ เข้าใจใช่ไหม <laughs> ผมบอกได้เลยนะ product ที่ดีที่สุดในโลกนะสินค้าที่ดีที่สุดในโลกของในประเทศไทยนะ คอร์สออนไลน์
อืม
คอร์สออนไลน์ service ที่ดีที่สุดในประเทศไทย service นะบริการนะ คือมันมี product แล้วก็ service ใช่ไหม service ที่ดีที่สุดในโลกคืออะไรวะในประเทศไทยคืออะไรวะ coaching
อืม
private coaching group coaching ผมบอกได้เลย confirm confirm ตามอำเภอใจ
ใช่
เนี่ยคุณถ้าคุณอยากจะยิ่งใหญ่นะคุณต้องทำตามอำเภอใจ จริง คนที่มันทำตามอำเภอใจจะถูกประณามจากสังคมส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่า อี artist อะไรประมาณนั้นไม่นะถ้าคุณไม่เอาตามใจตัวเองคุณจะไปตามใจใคร
เออ จริง
ตามใจพวกมันอะ
เออ
<laughs> ตามใจคนที่พูดอะ
จริง
ใช่ไหมถ้าคุณไม่ตามใจตัวเองกูจะไปกูไม่ได้เกิดมาเพื่อมึงนะกูเกิดมาเพื่อกูเข้าใจเปล่ากูเกิดมาเพื่อกู
ใช่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเซิร์ฟใคร
ใช่อย่าไปเชื่ออะไรแบบนี้นะทุกคนนะข้อหนึ่งนะครับ ทุกคนสินค้าที่ดีที่สุดในโลกก็คือสินคอร์สออนไลน์ คือสินค้าดิจิทัลแล้วก็ service ที่ดีที่สุดในโลกคือ coaching จำไว้ แต่ข้อ
อืม
2 คือขั้นสรุปขั้นตอนเดี๋ยวขั้นตอนแรกที่คุณจะต้องทำคือ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไร ขั้นตอนแรกนะอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรมันมา อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมันมาห้าม ห้ามห้ามลงทุนห้ามอะไรทั้งสิ้นอย่างเงินอย่าเอาจากกระเป๋าเก็บมันไปก่อน ขั้นตอนแรก search ดูก่อนว่า อันนี้ขายดีจริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ขายดีจริงเปล่าอย่าไปแค่ไปฟังเขาพูดอย่าไปฟังเขาพูด ดังวอร์เรนบัฟเฟตบอกไอ้การลงทุนที่แย่ที่สุดคือไอ้คนที่แม่งลงทุนแม่งไม่รู้เรื่อง นะคนลงทุนอย่าไปลงทุนอะไรที่ตัวเองไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ก่อนว่ามันขายดีจริงเปล่าและอะไรขายดีตอนนั้น ก่อนลงทุนทุกอย่างนะอย่าเพิ่งขายออนไลน์อย่าเพิ่งไปรับของใครมาอย่าเพิ่งไปสต็อกของ
อืม
ผมเห็นคนแล้วไม่สงสารนะแม่งไปสต็อกของไว้ก่อนอ่ะ
จริงค่ะ
อะไรอ่ะยังมีแบบก็มีการสต็อกของไว้ก่อนด้วยมันโลกศตวรรษที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีการสต็อกของไว้ก่อนเนี่ยเดินไปร้านอะไรเนี่ยไปเพราะเคยไปผมก็ไปถามเขาว่าแบบสงสัยไงพวกนั้นอ่ะพวกที่ไปร้าน ขายพวก gadget ของ mobile อย่างเงี้ยตามห้างต่างๆ
อื ม
เคยเห็นใช่ไหมที่มันแบบเป็นแผง
ตู้
แล้วก็เป็นตู้แล้วก็แบบแต่ต่างคนก็ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรไม่มีความแตกต่างเลย
ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขา
เหมือนกันทุกร้าน
เหมือนกันทุกร้านเราก็ไม่มีความแตกต่างเลย แล้วก็ร้านที่แบบว่าอยู่ข้างๆที่มันแบบเขียนว่าซัมซุงเขียนอะไรแล้วเดินไปอีกร้านหนึ่งก็ขายแบบเดียวกันก็
<laughs> ใช่
ใช่เดินไปอีกร้านหนึ่งก็บานาน่าก็ขายแบบเดียวกัน แล้วก็หลังแต่แข่งกันแค่ของแถมพูดง่ายๆเพราะว่าเขารับมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้อย่าไปทำนะครับ
อืม
ทุกคนอย่าไปทำนะมัน margin มันน้อยมากอย่าไปทำเพราะฉะนั้นเอาข้อหนึ่งคือเอาที่ขายดีเท่านั้น
อืม
search ก่อนใช้สมองก่อนครีเอทีฟก่อนซึ่งเรื่องนี้ผมจะสอนนะครับ วันเสาร์นี้นะเอ้ยวันเสาร์ที่1 กรกฎาคมรีบมานะ
กรกฎาคม
มันเป็น key ของความรวยเพราะว่าคุณลงทุนแค่ความรู้ แล้วใช้ได้ตลอดชีวิต
อืม
แล้ววันนั้นผมจะให้คุณได้ product กลับไปเลยหนึ่งอัน
โอ้
มีที่ไหน คุณเป็นเจ้าของ product เลย ไม่ต้องมานั่งใต้แบรนด์ใคร ไม่ต้องมานั่งขายตรงใต้แบรนด์ใคร ไม่ต้อง ไปคุณได้ product กลับไปเลย มันคือคอร์สออนไลน์ของคุณเองเลย วันที่ 1 กรกฎานะ ถ้าใครยังไม่มานะมาเรียนออนไลน์ได้นะครับไปเรียนออนไลน์ได้ ขั้นตอนหนึ่งหาที่อะไรที่ขายดี อันที่สองคือทำการตลาดก่อน นี่มันกลับกันทุกอย่างเลยนะ กลับกันที่แม่งโรงเรียนสอนเลยนะ อันแรกคือ กูยังไม่ทำจ้า product ไม่ต้องมาคุยกับกู กูดูก่อน กูขายดีก่อนไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาด คนอื่นก็จะบอกฉลาดแกมโกง ไม่ใช่นะ กูเกาะคุณรู้ก่อนว่าอะไรขายดี เงินกูไม่ยอมเด็ดขาด กูต้องเลี้ยงลูกกูกับเงินเนี้ย ตอนแต่ก่อนผมเป็นอย่างนี้ แต่ก่อนแบบว่ากูเหลือ200,000อ่ะจะแบบว่า เกิน200,000ต่อเดือนไม่ได้ละคือตอนนั้นจะลงทุน200,000มีเงินให้200,000กับธุรกิจตัวเองผมเริ่มธุรกิจพันล้านจาก200,000 บาท
ใครที่ยังไม่ได้เรียนคอร์สนี้แนะนำรีบไปลงทะเบียนด่วนๆนะ ไป CF แพ็คคู่กับคอร์ส AI Millionaire นะคะ คุณจะได้องค์ความรู้ที่ไปต่อยอดและเป็น Product สามารถจับต้องได้แล้วเอาไป โอ้โหทำกำไรมหาศาลจากเทคโนโลยีจริงๆค่ะ ราคาพิเศษเหลือเพียงคอร์สละ 19,900 บาทค่ะ
โอเคถ้าใครสนใจก็รีบลงทะเบียนไม่มารับอีกไม่รับจำนวนจำกัดนะครับแล้วคนมาเต็มแน่นอน
ใช่แล้ว
โอเค โอเค ถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับทุกคน ถ้างั้นก็ไปรีบลงทะเบียนด่วน และเราเจอกันนะครับ
หรือถ้าใครอยากจะจับมือทำมี Super VIP ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์มี
โอเคโอเค
Super VIP 290,000 บาทก็จะได้เหมือนวันนี้เลยที่มีลูกศิษย์ private มาอาจารย์ก็จะจับมือทำเจอตัวอาจารย์ 2 วันนะ มาเรียนสัมมนาวันหนึ่งและอีกวันหนึ่งจะเป็น
อืม
VIP Group Coaching นะคะ จะจับมือทำเลยอาจารย์จะบอกเลยว่าอ่ะคุณแก้อะไรบ้างทำอะไรบ้างเหมือนวันนี้ที่เป็นผลลัพธ์แบบชัดเจนมากว่ามาปรึกษาอาจารย์ก็คือได้ผลลัพธ์กลับไปเลย
อืม
ว่าเขาจะต้องทำอะไรกับชีวิตเขาบ้างนับจากนี้เนาะแนะนำนะคะ
อืม อืม
Super VIP รับเพียงแค่ 5 ท่านนะคะตอนนี้เนี่ยใกล้จะเต็มแล้วเหลือแค่
อืม
2 ที่เนาะใช่ไหมคะ Super VIP เหลือแค่ 2 ที่สุดท้ายนะคะ ราคานี้จะเป็นราคาที่ดีที่สุด 290,000 บาทค่ะค่ะ
ไปแล้วนะครับทุกคนรีบลงทะเบียนด่วนแล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ